นี่คือผมครับ ผมชื่อโมนะครับผม ในวันนี้ก็ จะเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับผม ขึ้นสนามบินจากเชียงรายนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัว
สายการบินไทยรัฐแอร์เที่ยวบิน
ขึ้นเครื่องกัน
SL 533ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ เราจะใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาทีขอบคุณค่ะ
ตอนเครื่องกำลังจะบินขึ้นบนฟ้า บอกตรงๆเลยว่าผมกลัวมาก ผมเป็นคนที่กลัวความสูง เฮ้ยจะเป็นลม แต่พอได้ขึ้นมาแล้ว ผมบอกเลยว่าผมชอบบรรยากาศนี้ที่สุด บนท้องฟ้าเนี่ย สวยจริงๆนะ ในที่สุดผมก็ถึงสนามบินดอนเมือง มาคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยนะ จากนั้นผมก็นั่งแท็กซี่มานะครับ
900 อ๋อ
เห็นบรรยากาศกรุงเทพมหานครนี้สวยจริงๆเลยนะ บนตึกเนี่ย จากนั้นผมก็มาเที่ยวกับลูกสาวนะครับ
มาเที่ยวกับลูกสาวนะครับผม
ใช่ วันนี้เรากำลังเดินไปขึ้น
นี่แหละลูกสาว ชื่อน้องปอย
BTS กัน
ครั้งแรกที่จะขึ้น BTS นะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผม ได้ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ตื่นเต้นมากเลย สวยมากเลยนะ กรุงเทพเนี่ย แต่ว่าข้างใน BTS นี้อึดอัดไปหน่อยนะ จากนั้นเราก็เดินเล่นนะครับ ใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร
แต่ว่า MBK ร้านอาหารเยอะมากนะ
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะ
แต่ว่าเดินดู
กินอะไรกันดี <laughs> คิดไม่ออก เยอะไปหมดเลย ผมชักจะติดใจที่นี่แล้วล่ะ
โอเค
จากนั้นผมก็ ให้ลูกสาวนะครับน้องปอย
หมดแล้วเหรอ ฮะ
ถ่ายให้ผมบ้าง บางทีก็ อยากมีภาพสวยๆ หรือวิดีโอสวยๆ <laughs> เก๊กท่าไม่เป็นเท่าไหร่นะครับทุกคน
นี่นะ
ปกติ ถ่ายให้แต่คนอื่น
เราว่าเราจะไปกินที่ไหนดีตอนนี้
ร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะเลือกกินร้านไหนดี
สเคป MBK
อ่ะโอเคได้เวลาเข้าไปในห้างนะครับ ไปหาของกินกัน แล้วสุดท้ายผมก็ได้มาที่ ร้านอาหารเกาหลีสั่ง หมูย่างมา ชุดหมูย่างมาครับ แล้วก็ซุปกิมจิ นี่ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ แล้วเขาก็มีชุดผักให้มาด้วยนะ
มาก แล้วเราก็ ใส่หมู
นี่ครับกินแบบคนเกาหลีอะ จิ้มปกด้วยข้าว กินยังไงอ่ะ โอเคใส่ผักเข้าไปก่อนแล้วก็หมู จากนั้นก็ ค่อยตามข้าว อร่อยมากเลย พอกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็เดินออกมาบนดาดฟ้านะครับเห็นว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร
ร้อนมาก
สวยมากนะ ร้อนนิดหน่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ แล้วผมก็จะไปต่อที่ สวนอะไรสักอย่าง จากนั้นผมก็ได้บังเอิญมาเจอกับมินิคอนเสิร์ตนะครับจาก ช่องดาว TikTok ช่องหนึ่งนะครับ เราก็มานั่งให้กำลังใจเขานะครับ
เต้นเป็นไงนะ ลืมอ่ะจำไม่ได้ มีใครเต้นได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ภารกิจของเราก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฟังมินิคอนเสิร์ตเขาต่อไปนะครับ